ร้านแกงกะหรี่ที่มีชื่อที่มีสาขาที่ชินจูกุ ร้านโกโก้คาเร่
ที่นี่ก็มีชื่อเรื่องแกงกะหรี่ ก่อนอื่นเลยก็นำเครื่องที่จะใช้มาทอดกันก่อน เนื้อไก่ชุบแป้งทอดและเนื้อสันทอดอย่างละแผ่น นอกจากนี้ยังมีกุ้งทอด2ชิ้น ไส้กรอก4ชิ้น ต่อไปเป็นการตักข้าวลงไปในภาชนะที่เป็นถาดสีเงิน ซึ่งน้ำหนักเฉพาะข้าวอย่างเดียวก็หนักถึง 1.5 กิโลกรัมเข้าไปแล้ว แกงกะหรี่ที่นี่เป็นแบบรสเข้มข้น ที่จริงแล้วนี่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคานาซาวะคาเร่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวราดเสร็จก็ตักกะหล่ำปลีใส่ลงไป ตามด้วยเครื่องต่างๆที่ได้เตรียมเอาไว้ และสุดท้าย ก็ราดด้วยซอสโคสคัสึก็เป็นอันเสร็จแล้ว นี่คือโฉมหน้าของคานาซาวะคาเร่ในชื่อ World Champion Class เครื่องต่างๆที่เข้ากันดีกับแกงช่วยเรียกน้ำย่อยได้ดีซะจริงๆเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดปกติแล้วใหญ่กว่ากันมากๆน้ำหนักก็คิดเป็น 2.5 กิโลกรัม งั้นเราไปชิมกันเลย สุดท้ายแล้วแพชชั่นจะใช้เวลาไปกี่นาที เริ่มจากรสเข้มข้นของแกงกันก่อนเลย
โอ้โห
อ๋อยังไงยังไง
ไอ้เครื่องเทศสุดยอด
เหรอ
เผ็ดเหมือนกันนะ กินแบบนี้แล้วทำให้กินได้เยอะเลยอ่ะ
แพชชั่นที่กินได้เรื่อยๆไม่มีแรงตกทว่ายังไม่ทันไปถึงครึ่งจานเลย
อะไรอะไร
ฮะ ทำไม
อาการเหมือนท้อนะ
อึนไงอึน
แก้วโซเนะที่เป็นห่วงพอเห็นแพชชั่นหยุดก็เลยพยายามป้อนให้กินแต่ว่าปริมาณต่อคำเป็นไซส์สำหรับแก้วโซเนะซะอย่างนั้น
ขอตักเองได้ไหมนะ
ผมว่าป้อนอย่างนี้กินเองเถอะ
กินสิ
จากนั้นแพชชั่นก็กลับมากินต่อและกินไปเรื่อยๆไม่มีหยุด จนในที่สุดแกงที่เคยเต็มจานก็
โอ้เหนือมนุษย์
ในที่สุดก็กินหมดจนได้ด้วยเวลา
โอ้ กราบขอบพระคุณครับ
35 นาท
ขอบคุณจริง
ี จากนั้นแอลโซเนะก็สั่งอาหารจานเดียวกันกับที่แพชชั่นเพิ่งกินไปเสร็จนั้นมานอกจากนี้
ขอกุ้งทอดไข่ต้มแล้ว
คือ
ฮะ
ก็นัตโตะด้วยค่ะเป็นท็อปปิ้งนะคะค่
ยังสั่งเพิ่มอีกเหรอ
ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
ะ ค่ะ
และนี่ก็เป็นท็อปปิ้งที่สั่งเพิ่มทั้งนัตโตะที่มาพร้อมกับไข่ กุ้งทอดและอื่นๆเบ็ดเสร็จแล้วน้ำหนักก็เกิน 3 กิโลกรัม สุดท้ายแล้วแกวโซเนะจะใช้เวลากี่นาทีกันล่ะเนี่ย
อืม
อืมอย่างโหดอภิมหา
เออ
อืม
เพิ่งกินไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยนี่หิวอีกแล้วเหรอ
กินไปแล้วอร่อยมาก
ข้าวแกงที่เนี่ยเข้มข้นดีอ่ะ
จ้าเชื่อ
ใช่เข้มข้นยอมรับ
อร่อย
อืม
ความเร็วและท่วงท่าในการกิน ที่คนละเรื่องกับแพชชั่นเลย เวลาเพิ่งผ่านไปไม่นาน แต่ว่าตอนนี้
เอ้ย เผลอแป๊ะเดียวเหมาะซะแล้วแม่คุณเอ้ย
อืม เลียเลียเลยเลียเลียไปเลย
ตายละ
สมกับเป็นแก้วโซเนะซะจริงๆ ข้าวราดแกงกว่า 3 กิโลกรัม หมดภายในเวลา 9
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
นาทีเท่านั้น ต่อไปทั้ง 3 ออกเดินทางต่อเพื่อเมนูจานใหญ่จานต่อไป ตอนนี้มาถึงจังหวัดไอจิ
ครับเมนูที่นาโกย่าเนี่ยสุดยอดเกินคำบรรยายจริงๆนะ
อืม ครับใช่ครับนาโกย่าครับ ครับ
ดูสิครับมีของแปลกๆอย่างนี้ด้วยอ่ะ คนที่นี่เขาไม่รู้จักประมาณกันหรือยังไงครับเนี่ย
ประมาณ
คนนาโกย่านี่มันไม่บรวไม่ไหวเลยนะครับ
โอ้โหมันเริ่มเพิ่มเกินไปป่ะฮะ
คือมันโอ้โหดูฮะ น้ำแข็งใสก็สุดยอด
เออ
ถ้างั้นมาดูอันดับที่ 10 กันเลยสำหรับอันดับ 10 ที่ติดอันดับก็คือ
ร้านที่ให้บรรยากาศสไตล์แคมปิ้งแบบอเมริกา ที่นี่คือ Dream Burger
นี่เป็นคิวของแก้วโซนิและเมนูที่ว่าล่ะ
มาแล้วครับ
โอ้ยืนยัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีกทีว่านี่คือเบอร์เกอร์เหรอครับ
ครับ
โอ้เบอร์เกอร์เหรอ
เนี่ย
นี่คือปาร์ตี้เบอร์เกอร์ครับ
ครับเนี่ย
ผมนึกว่าเบาะรองนั่งเออ
ครับโอ้โหใหญ่มากแล้วก็หนาด้วยใส่อะไรบ้างก็ไม่รู้อะเนาะ
หมอนหรือเปล่าครับ มันคืออะไรเนี่ย
และปาร์ตี้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 46 เซนติเมตรกันเลยทีเดียว แถมจำนวนเนื้อยังใช้ถึง 10 ชิ้นอีกด้วย นำเนื้อมาบดรวมกัน แล้วก็ทำให้เป็นชิ้นขนาดเท่ากับขนมปัง แผ่ให้กว้างเหมือนกับพิซซ่ายังไงอย่างนั้น น้ำหนักแค่เนื้อก็หนักถึง 1.5 กิโลกรัมแล้ว แล้วก็นำไปย่างโดยวางไว้บนกระดาษ cooking paper จากนั้นก็นำไข่ดาวและเบคอนอย่างละห้า คราวนี้ต้องกลับด้านแต่ไม่ใช่งานหมูหมู โดยเวลาพลิกจะต้องใช้แผ่นอลูมิเนียมจับทั้งสองด้านเพื่อไม่ให้เสียรูปเสียทรง ทีนี้ ก็ได้ทั้งสองด้านที่สุกเข้าที่แล้ว แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยก่อนจะนำไปวางบนแฮมเบอร์เกอร์อีกทีหนึ่ง ราดด้วย demi-glace sauce ให้ทั่ว แล้วก็วางด้วยชีสและเบคอนไข่ดาวและผักต่างๆตามลงไป สุดท้ายปิดด้วยขนมปังก็เป็นอันเสร็จ และนี่ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ใหม่ของนาโกย่าปาร์ตี้เบอร์เกอร์ ด้วยปริมาณที่อัดแน่นเต็มคำและวัตถุดิบชั้นดีช่างสุดยอดซะจริงๆสมกับเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่สุดอลังการเมื่อนำไปเทียบกับขนาดปกติ ก็เห็นแล้วว่าใหญ่อย่างที่เห็นอยู่นี้ น้ำหนักทั้งหมดหนักถึง 4.32 กิโลกรัมกันเลย และแกวโซเนะจะใช้เวลากี่นาทีกันล่ะนี่
ว้าวต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะน่ากินจริงๆเลยนะ
อืม
กัดเลยนะกัดเลยนะ
จ้าเชิญเธอจ้าแหม
แม่คุณเอ้ย
โอ้ยใหญ่มากๆเลย
คนหิว
โอ
โอ้โอ้ย้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยตายแล้ว
อืม
ไป
อืม
อดมาจากไหนเนี่ยเอาเลยเต็มที่เต็มที่นะ
อร่อยโว้
เออ
ทั้งขนมปัง
เออฮะ
แฮมเบอร์เกอร์ผักกาดแก้วอร่อยทุกอย่างเลยเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชั้นดีจริงๆเลยอ่ะ
อืม จ้า เออเอากินเถอะ
เป็นไงบ้างฮะดีไหม
นะ
อร่อ
โอ
จ้าโอ้
ย้
ดีเลยเออกินเข้าไป
ยแหม ช่วยได้เยอะเลย
เพราะความอร่อยก็เลยทำให้กินได้ไม่มีแรงตกและไม่นานก็หมดไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วด้วย
โอ้ต้องหมุนแล้วครับต้องหมุนแล้ว
โอ้โห มีหมุนข้าง มีกลับข้าง
เพราะชิ้นใหญ่ อาจจะกินได้ยากไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับแกวโซเนะเลยแม้แต่น้อย
เย้ดีใจจังเลยดีใจจัง
จ้ะ
โอ้ดีใจมากๆ
จ้ะ
จ้า
อะเนี่ยค่อยเหมือนกับได้กินเมนูใหญ่ๆหมดจริงๆก็คราว
อ่ะ ยัดเข้าไปเถอะจ้ะ
เออจ้า
เนี้ย
กินหมดแล้วนะ
ครับเชิญจ้า
คือว่าที่ผ่านมา
เออเข้าใจแล้วเข้าใจทุกอย่าง
อืม
คือมันไม่ใช่ความรู้สึกแบบนี้เลยอะ
จ้า
เออเอายัดเข้าไปเลย
ที่กินมานี่ก็ใหญ่มากเลยนะจ๊ะ
เออ
เอาเลยนะ
เออเอาเถอะเอาเถอะ
เชิญนะจ๊ะ
อ้ำ
หมด
โอ้ยตายเอาไปเก็บไว้ไหนเนี่ยเอ้ย
แม่
ในที่สุดด้วยเวลา
ครับ
45 นาที
ขอบคุณครับ
ปาร์ตี้เบอร์เกอร์ก็หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือแล้ว แล้วอันดับถัดไปคืออะไรเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลย
โอ้จังหวัดฟุกุชิมะนะครับ นี่ไงที่เปิดมา
ฟุกุชิมะนะ
โอ้ เออฉันไปเอง
เอาเออ
เพราะว่าเพิ่งกินขนมปังไปอยากจะกินข้าวบ้างอะนะ
อ๋อ อะไรอะนกแกะด้งอะนะ
หิวอีกแล้วอ่ะ
อืม
แต่แกวโซเนะจะรู้หรือไม่ว่าเธอจะต้องเจอกับอาหารจานโตที่น่าสะพรึงกลัวสุดๆ
ร้านอาหารจีนในจังหวัดฟุกุชิมะที่มีชื่อเสียงในเรื่องขนาดที่ใหญ่ร้านนี้ ก็คือร้านจูกะนนกิ และจุดเด่นของเมนูที่ร้านนี้ก็คือปริมาณนั่นเอง เริ่มจากเมนูสำหรับนักเรียนเท่านั้น นี่คือโซดาจิซากาทาริเทโชคุ นอกจากแกงกะหรี่แล้วก็ยังมีไก่ทอดและครกเกะ ที่มาพร้อมกับข้าวผัดอีกด้วยในราคาเพียง 800 เยนเท่านั้น อีกเมนูก็คือช็อกกิ้งเทโชคุที่ปริมาณเยอะมากๆ ทั้งข้าวและผัดผักใส่หมู น้ำซุป และหมูทอด ในราคาเพียง 880 เยนเท่านั้น ข้าวอย่างเดียวก็ 1.3 กิโลกรัมแล้ว เยอะจริงๆ และอีกเมนูที่ขึ้นชื่อก็คือ มินินกเกะด้ง เครื่องที่ใช้ก็มีทั้งเนื้อย่าง หมูทอดและของทอดอื่นๆ รวมถึงผลไม้อีกด้วย ทุกอย่างน่าทานจริงๆ แถมใช้มากถึง 8 อย่าง เริ่มจากข้าว 1 กิโลกรัมที่โรยหน้าด้วยกระหล่ำปลีฝอย แล้วตามด้วยไข่ดาว เมนจิคาสึ หมูทอดและของทอดอื่นๆลงไปในชาม สุดท้ายก็เสียบสับปะรดลงไป แค่นี้ก็จะได้เมนูขึ้นชื่ออย่างมินินกเกะด้ง ขนาดมีเครื่องต่างๆถึง 8 อย่าง แต่ก็ถือว่าเป็น mini size ราคาก็แสนถูกเพียง 850 เยนเท่านั้น แล้วเมนูราดข้าวขนาดใหญ่ของร้านนี้จะมีหน้าตายังไง
ไหนเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า
โทษนะคะ
ดูสิ
ขอข้าวนกเกดด้งเลยค่ะ
และทันใดนั้น ไซเรนก็ดังขึ้นมาใช่แล้วนี่คือ ไฮเปอร์เดกะโมริไทม์ และที่ออกมานั่นก็คือ
มาแล้วครับนี่ครับ
โ
คุณลุงจะย้ายบ้านเหรอครับ
อ้ยคุณลุงครับ
มา
ขนอะไรมาครับคุณลุง
ทุกอย่างเลยครับ
กุ้งหอยปูปลา
หมดครัวเลยมั้งเนี่ย
ปูทั้งตัวเลยอ่ะ
โอ้
โอ
ดูสิ
้ ตายแล้วเนี่ยนะครับ
ปักมากันมั่วเลยนะครับลุง
อันนี้ที่จะให้กินเหรอครับเนี่ยแหม
โอ้
รวมทะเลครับ
สุดยอดเหลือเกินแล้วนี่นะฮะ
ดูปูสิ
ตั้งแต่กินมาเลยนะเนี่ย
จะเริ่มตรงไหนก่อนล่ะเนี่ยฮะโอ้กลุ้มใจเหลือเกิน
อลังจริงๆ โอ้ใหญ่อภิมหา
สุดยอดนะครับคุณลุงครับ
แน่นอนครับ
ครบเครื่องมาก
เอาละครับจะเริ่มครับ
และนี่ก็คือข้าวราดนกเกด้งที่น่าสะพรึงกลัวเครื่องที่ใช้ก็คือเนื้อหมูบดที่นำมาคลุกแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนโตและนำไปทอดเป็นเวลา 30 นาทีด้วยกันจากนั้นก็นำไปผัดกับซอสจนออกมาเป็นนิคุดังโกะขนาดใหญ่มหึมา ต่อไปก็เป็นเนื้อหมูจากจังหวัดคาโกชิมะที่นำมาเสียบไม้กับหอมใหญ่ ชุบแป้งและนำไปทอด แค่นี้ก็จะได้คุชิคาสึขนาดใหญ่ออกมา นอกจากนี้ยังมีแฮมเบอร์ก เนื้อย่างและวัตถุดิบอื่นๆที่ทำออกมาได้อย่างหลากหลายในหนึ่งเมนู ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วก็ใช้ไปมากถึง 24 ชนิดด้วยกัน ส่วนข้าวก็ใช้ข้าวฮิโทเมะโบเระจากจังหวัดฟุกุชิมะ เริ่มจากเทไข่ทามาโกโทจิลงไป ออกมาเป็นข้าวหน้าไข่ แล้วตามด้วยข้าวอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ตักจนพูนชามแบบสุดๆ และส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือนำจานกับข้าวที่หลากหลายมาเสียบลงไปบนข้าวทั้งๆอย่างนั้นกันเลย แม้แต่ครุเกะก็ไม่เว้น หรือจะเป็นคุชิคาสึก็เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีเนื้อทอดชิ้นใหญ่และลูกชิ้นนิคุดังโกะ แต่ก็ยังไม่หมด ยังมีหมึกย่างชิ้นโตเสียบลงไปด้วย ยังตามด้วยแฮมเบอร์กชิ้นใหญ่ตามลงไปอีก ก็นำไปวางตรงที่ว่างด้านข้างๆ ส่วนปูขนาดใหญ่ก็โอบล้อมทั้งจานเอาไว้ แค่นี้เมนู คิมากุเระนกเกด้ง special ก็เสร็จเรียบร้อย เป็นเมนูขนาดใหญ่ที่ดูแปลกตาและน่าสะพรึงกลัวแบบสุดๆไปเลย ปริมาณที่ล้นชามจนแทบจะพังคลืนลงมาต่อหน้าต่อตายังไงอย่างนั้น เมื่อเทียบกับปริมาณทั่วไปแล้ว แตกต่างอย่างสิ้นเชิง และนอกจากนี้ ความสูงยังสูงถึง 40 เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักนั้นก็น่าตกใจ เพราะหนักถึง 10 กิโลกรัม เพราะว่าใหญ่อย่างนี้เราก็เลยจะให้ทั้ง3คนได้ช่วยกันกิน สุดท้ายแล้วทั้ง3คนจะใช้เวลากี่นาทีกันแน่ โดยแต่ละคนจะตักตามปริมาณที่ตัวเองจะทานได้ และเราก็ได้ชั่งน้ำหนักของปริมาณที่แต่ละคนทานเอาไว้ได้อีกด้วย เรามาเริ่มกันเลย คำแรก รสชาติล่ะเป็นอย่างไร
อื
อืม
มอร่อย
อืมอร่อยอ่ะ
อืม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 
อืมอร่อยมากครับอืม หลากหลายดีนะเหมือนปาร์ตี้จริงๆอ่ะสีสันสวยงาม
เออมันใช่มี balance มีความสมดุลสูงมากนะ
เออ ใช่
กินไปด้วยสนุกไปด้วย
อ่าอื้
โอ ย
จากนั้นทุกคนต่างก็เลือกทานในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบกัน
ม
และแล้วก็หมด ที่เวลาถึง
ครับ ขอบคุณครับ
50 นาที และปริมาณที่เยอะที่สุดนั่นก็คือแก้วโซเนะตามเคย
อืม